เป็นเจ็ดโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ้าวไม่มีนะครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Stick War Legacy นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเล่นกันเลย ผมใส่โหมดอะไรนะ ผมใส่โหมดตังเอออะไรไม่จำกัดอะไรผมใส่เพชรไม่จำกัดนะครับ
In a world called Inamorta,
ในโลกนี้ที่เรียกว่าอินนาโมตา
you are surrounded by discriminate nations devoted
คุณถูกล้อมด้วยว่าที่แบ่งเชื้อเชื้อเชื้อชาติ
to their individual technology and struggle for dominance.
ลิ้นพันนะฮะ โอ้มาแล้ว
Each society has developed its own unique way to wage
โอ้โห และ พัฒนาวิธีการเฉพาะตัวเองในการสู้รบ
Proud of their unique craft,
พวกเขาภูมิใจในอาวุธที่พวกเขาสร้าง ขึ้นจนมีความหลงไหล
they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
และบูชา อาวุธเหล่านั้น และเปลี่ยนอาวุธให้กลายเป็นศาสนา เพลงโคตรเท่
Each believe
แต่ละ ฝ่ายเชื่อว่า
that their way of life is the only way,
วิถีของตน เป็นทางเดียว
and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention,
และอุทิศตน ให้กับการสั่ง สอน แนวทางตนกับ ประเทศ อื่นผ่านสิ่งที่เขาอ้างว่า การเป็นการแทรกแซงอัน ศักดิ์สิทธิ์
or as you will know it,
หรือคุณรู้จักว่าเป็นสงคราม
The others are known
ชื่ออื่นๆเขาเรียกว่า
as Archidons,
อาร์คิดอน
the way of the archer,
วิถีแห่งธนู
Sword Ra,
ชวอต แวต
the way of the sword,
วิถีทางดาบ
Magi
แมจิกคิว
the way of the mage,
ทางเวท
and Spear,
และสเปตัน
the way of the spear.
วิถีแห่งหอก
You are the leader of the nation called All.
คุณคือผู้นำ ของประเทศที่มีชื่อว่า
Your way is of peace and knowledge.
วิถีของคุณคือความสงบและความรู้
Your people do not worship their weapons as gods.
ประชาของคุณไม่ บูชาพระองค์กับพระเจ้า
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations.
นี่สิ่งคือเป้าหมาย แห่งการแทรกซึมจากประเทศรอบข้าง
Your only chance to defend
เป็นโอกาสเดียวในการป้องกันของคุณคือการโจมตีก่อน
and obtain the technology from each nation along the way.
และรับเทคโนโลยี และ จากประเทศในระหว่างนั้น โว้โหโหโคตรเท่ เท่จัดดูดิ โคตรเท่เท่เลยเท่มากส่วนคำเริ่มต้นเขาแล้ว เอ่อ อาร์คิดอนนะครับอดอ้างว่าพวกเขามีธนูจอมหลอกลวงได้อย่างแม่นยำจนทำให้ศัตรูล้มลงก่อนได้มีโอกาสยืน จริงเหรอเราต้องปลดล็อกตรงนี้ โอเค แปะไมเนอร์ โอเค ได้ละ เดี๋ยวเรามาเนี่ย อ่า อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ตี ตี แล้วก็ตี แล้วก็กดตรงนี้ โอเค เล่นไปละ แล้วก็ตรงนี้ ยังสองตัวเลย คุกแมน ปั๊บ อย่าเพิ่งรีบนะ โจมตี เอาเลยเหรอ เฮ้ยธนูธนู defense ก่อน defense ก่อน มันโหดนะนี่ธนู อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งประมาทดีกว่า เป็นจอดีกว่าครับ จะได้เงินเยอะๆ ไปไปไป เรียกว่า เรียกว่า เอาแกะแตะ <laughs> จอไม่โดน เออเรียกไอ้นี่ด้วย เตาะ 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 โอเค เรียกมาเยอะๆครับ เราต้องเรียกมาเยอะๆนะครับถึงเราจะได้แบบพวกเยอะ ครับป้าย เรียกมา เรียกอันนี้ด้วย โอ้โหคงดาบเล่นโคตรเท่ โอเคเดี๋ยวเราโจมตีกันเลยนะฮะผมคิดว่าทัพเราน่าจะพร้อมแล้วล่ะเพราะว่ามีธนูแค่ตัวเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ มา ไปเลย มองกันก่อน ลงมองกันก่อนเออ เออ อะไรของนายพี่ นี่ตีฐานมันย่า ตีฐาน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 ตีแทนเรียกเรียก เรียกก่อน ตายตายตาย ตาย ผมตีใครเนี่ย ยกลุมมันลุมมันลุมมัน เย้ ยอด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเคฮะรอบข้างหน้าผมจะเอาเพลงอย่างเดียวแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้เพลงอย่างเดียวแล้วนะครับจะไม่มีเสียงผมนะ มา เดี๋ยวมาแล้ว มา มา มาแล้ว สุดยอดจริงๆ โอเค จะมีโอเปนนิ่งหมู่บ้านการต่อสู้ตะกี้อ่ะเดี๋ยวเพลงอีก ไปแล้วครับ ไป เรา
Archidons, fire! Archidons, fire!
เสร็จแล้ว ในสวัสดแรด